ความจำภาพของคุณดีแค่ไหนนะ คุณจะจำชื่อแบรนด์จากการดูแค่ดีไซน์ของกระป๋องได้หรือเปล่า มาดูกัน คิดว่าไงล่ะ 7 Up Sprite หรือว่า Mountain Dew Mountain Dew แล้วเจ้ากระป๋องเขียวนี่ล่ะ 7 Up ไง คุณจำเครื่องดื่มชนิดนี้ได้ไหม เป๊ปซี่ เนสที หรือ Red Bull คำตอบที่ถูกต้องคือ เนสที มาดูกันต่อที่กระป๋องสีส้มเจ้านี้กัน คุณเดาได้ไหมว่ามันเป็นของแบรนด์ไหน ไอออนบลู แฟนตา หรือลิปตัน แฟนตาแหละ แล้วกระป๋องสีฟ้านี่ล่ะ ดูคุ้นๆตากันบ้างไหม เป๊ปซี่จ้า คุณจำชื่อแบรนด์ที่มีกระป๋องสีแดงได้หรือเปล่า Dr Pepper โคคาโคล่า หรือแท็บ เห็นแถบสีขาวนี่ไหม เนี่ยของโคคาโคล่าไง มาดูที่กระป๋องต่อไป Sprite Schweppes หรือ Nestea คุณคิดว่าไงล่ะ เลมอนอันเนี้ยดูคุ้นๆอยู่นะ ว่าไหม Sprite เก่งมาก เชลลี่ต้องการไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆ เธอก็เลยมาขออนุญาตกับคุณพ่อ แต่คุณพ่อบอกว่า ไม่ได้ ลูกต้องไปใช้ช่วงเวลาวันหยุดกับคุณปู่คุณย่าในชนบท พวกเขาเพิ่งย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่กันนะ เชลลี่ก็เลยใช้สิ่งนี้เป็นข้ออ้างขอออกนอกบ้าน แล้วก็แอบไปปาร์ตี้ เมื่อเธอกลับมาบ้านหลังวันหยุด พ่อของเชลลี่ก็ถามว่า ลูกได้ทำอะไรบ้างตอนที่อยู่กับคุณปู่คุณย่าน่ะ เชลลี่ตอบว่า หนูเอาแต่อ่านหนังสืออยู่ชั้นบนนะคะ พ่อของเธอเลยรู้ทันทีว่าเชลลี่โกหก แต่เขายังไม่ทันได้โทรไปเช็คกับปู่ย่าเลยด้วยซ้ำนะ ทำไมถึงรู้ได้ล่ะ เชลลี่บอกว่าเธออยู่แต่ชั้นบนใช่ไหม แต่ว่าบ้านหลังนั้นมันมีแค่ชั้นเดียวเท่านั้น บ๊อบเนี่ยชอบส้มมากๆ แต่ในขณะเดียวกันก็เกลียดมันด้วย คุณอธิบายเรื่องนี้ได้หรือเปล่า บ๊อบชอบส้มที่เป็นผลไม้ แต่ว่าเกลียดสีส้ม หรือไม่ก็สลับกันไงล่ะ วันศุกร์นี้ บ๊อบกลับมาจากทริปเดินทางไปทำงาน แล้วก็พบว่าภรรยาของเขา แอล หายตัวไป เธอไม่ได้ทิ้งคำใบ้เอาไว้เลย แต่ข้าวของทุกอย่างรวมถึงโทรศัพท์ก็ยังอยู่ที่บ้าน บ๊อบโทรแจ้งตำรวจ พวกเขาสอบถามคน4คนที่ภรรยาของเขาเพิ่งคุยด้วยล่าสุด น้องชายของแอลบอกว่า ฉันโทรไปหาเธอตอนเช้าน่ะ เมื่อ2วันก่อน เธอเพิ่งไปถอนฟันคุดกับหมอฟันมาน่ะ แล้วก็ยังเจ็บมากๆอยู่เลยไม่ได้ไปทำงานน่ะ บ๊อบบอกว่า ฉันเพิ่งกลับมาจากทริปเดินทางไปทำงานน่ะฉันไปอยู่อีกรัฐหนึ่งมาตลอดทั้งสัปดาห์เลย เพื่อนร่วมงานของแอลบอกว่า เธอลาหยุดวันนี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน และหมอฟันบอกว่า นี่คือผลสแกนอัลตราซาวด์ฟันของแอลที่ทำเมื่อวันพฤหัสบดี ความจริงเราต้องทำแค่อุดฟันคุดเฉยๆ แต่ว่าคุณแอลไม่ได้มาตามนัด ฉันก็เลยโทรหาเธอเพื่อเลื่อนนัดเท่านั้นเอง ใครโกหกกันนะ น้องชายของเธอไง ตามเรื่องที่เขาเล่า แอลไปถอนฟันคุดมาเมื่อวันพุธ แต่ว่ามันไม่เห็นจะเหมือนกับเรื่องที่หมอฟันเล่าเลยสักนิด ลองดูผลสแกนให้ดีๆสิ วันที่ทำการสแกนคือวันพฤหัสบดี เบลล่าส่งรูปเซลฟี่ไปให้แฟนหนุ่มของเธอ และเขาก็ตอบกลับมาด้วยข้อความแปลกๆ คุณช่วยเบลล่าสืบหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น แฟนหนุ่มของเบลล่าเป็นคนถ่อมตัว เขาต้องการจะสื่อว่า too good for me แปลว่าสวยเกินเอื้อมมากเลยครับ ทีนี้มาดูกันว่าคุณเดาเครื่องดื่มจากอิโมจิได้ไหม และนี่คือคำใบ้แรก เดาได้ไหมนะ Red Bull ไง เก่งมาก ลุยกันต่อเลย มาไขรหัสนี้กันเถอะ ช็อกโกแลตเชคแหละ แล้วอันนี้ล่ะ สตรอเบอรี่มิลเชค ข้อต่อไปคุณคิดว่าไง เซเว่นอัพ คุณเดาเครื่องดื่มอันนี้ได้ไหม มันง่ายกว่าที่คิดนะ น้ำผลไม้ไง ถ้าคุณไขรหัสนี้ต่อไปได้ก็ถือว่าฉลาดมาก แฟนต้ายังไงล่ะ มาดูกันว่าคุณจะตอบข้อนี้ได้หรือเปล่า ต้องเป็นน้ำส้มอยู่แล้ว แล้วข้อนี้ล่ะ นึกกันออกไหม กาแฟเย็น แล้วอันนี้ล่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ Mountain Dew มีใครบางคนสาปเกลนดาซึ่งเป็นแม่มดที่รวยที่สุดในเมืองให้หลับไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอน 2-4 ทุ่ม ตำรวจพบผู้ต้องสงสัย 4 ราย เป็นแก๊งเพื่อนของเธอ เจสสิก้า หลานสาว เป็นแม่มดรุ่นเยาว์แต่ยังไม่มีพลังเวทมนต์ คริสติน่า หมอดูที่อยู่กับครอบครัวเกลนดามา 30 ปี ลุคญาติห่างๆที่กำลังโศกเศร้าเพราะว่าวันด้าสุนัขของเขาหนีไปเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน และสุดท้ายคุณวอชิงตันทนายที่ช่วยเกลนด้าทำธุรกิจต่างๆตำรวจถามพวกเขาหนึ่งคำถามว่าเมื่อวานนี้ทำอะไรกันระหว่าง 2 ถึง 4 ทุ่ม และนี่คือคำตอบของพวกเขา ฉันกำลังเรียนคาถาใหม่อยู่ในห้องสมุดฉันไปซื้อไพ่ทาโร่สำรับใหม่มาเก็บไว้ในคอลเลกชันน่ะ ฉันพาวันด้าสุนัขของฉันไปเดินเล่น ส่วนฉันนั่งอ่านเอกสารต่างๆอยู่ในออฟฟิศน่ะ ใครกันนะที่โกหก ลูคไงสุนัขของเขาหนีไปแล้วเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน พ่อแม่ของคายจะไม่อยู่บ้านในช่วงวันหยุดเขาก็เลยจัดปาร์ตี้ขึ้นที่บ้านและชวนเพื่อนๆมาปาร์ตี้ด้วยกัน3 คนได้แก่ทิมแซมและมีอา พอแขกมาถึงปาร์ตี้ก็เริ่มต้น ไม่นานนักคายก็สังเกตเห็นว่ามีใครบางคนขโมยเครื่องเพชรไปจากห้องนอนของพ่อกับแม่คายเชื่อว่าต้องเป็นฝีมือของแขกในงานสักคนเขาจึงสอบสวนทุกๆคนซึ่งพวกเขาตอบเรื่องจริงและเรื่องโกหกอย่างละประเด็น ทิมบอกว่าฉันไม่ได้อยู่ที่บ้านนะตอนเกิดเหตุอะฉันว่ามีอาเป็นคนขโมยไป แซมบอกว่ามีอาเป็นขโมยฉันเห็นกับตาส่วนฉันรวยอยู่แล้ว และคนสุดท้ายมีอาบอกว่า ฉันไม่ได้ขโมยเครื่องเพชรนะ ทิมพูดความจริงเขาไม่ได้อยู่ในบ้านตอนนั้น ใครกันที่ขโมยเครื่องเพชร ถ้าทิมเป็นขโมยประเด็นที่เขาตอบทั้งสองก็น่าจะเป็นเท็จหมดและถ้ามีอาเป็นขโมยประเด็นที่ทิมตอบก็น่าจะเป็นจริงทั้งหมดซึ่งน่าจะไม่ตรงกับเงื่อนไขดังนั้นแซมจึงเป็นหัวขโมย คุณจำเครื่องดื่มยี่ห้อนี้ได้หรือเปล่า ทรอปิคาน่า แล้วข้อนี้ล่ะคุณสามารถถอดรหัสอีโมจินี้ได้ไหม ด็อกเตอร์เปปเปอร์ ข้อต่อไปนึกออกไหมล่ะ ลิปตันไง ฉันว่าคุณน่าจะตอบข้อนี้ได้จะทำได้หรือเปล่านะ เนสกาแฟ มาไขปริศนาข้อต่อไปกันต่อเลย คาปูชิโน่ แล้วข้อนี้ล่ะ มันคือมินิทเมด ข้อนี้ล่ะคิดกันออกไหม Starbucks ฟิโอนาไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตและส่งข้อความถามน้องสาวว่าต้องการซื้ออะไรบ้าง แทนที่น้องจะตอบดีๆ แต่เธอกลับส่งนี่มา คุณเดาความหมายได้หรือเปล่า เธอบอกให้ฟิโอนาซื้อโอริโอให้ คิตตี้มาที่ร้านดอกไม้ของเธอตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ เธอพบว่าลิลลี่ที่มีราคาแพงที่สุดในร้านถูกขโมยไป จึงรีบโทรแจ้งตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงเขาก็สอบปากคำคิตตี้ คิตตี้เล่าว่าฉันน่ะปิดร้านตอน4 ทุ่ม แล้วก็กลับบ้านเลย ตอนนั้นลิลลี่ยังอยู่ในร้านตามปกติ เจ้าหน้าที่หาตัวผู้ต้องสงสัยเจอ3 ราย จึงไปที่บ้านของพวกเขา ยามบอกว่าฉันทำงานเมื่อคืนนี้ก็จริงอ่ะ แต่ไม่แน่ว่าขโมยอาจจะเข้ามาในร้านตอนที่ฉันอยู่อีกชั้นหนึ่งก็ได้ บาริสต้าจากร้านกาแฟข้างๆบอกว่า ฉันน่ะปิดร้านตอน2 ทุ่มแล้วก็เดินทางกลับบ้านเลย ส่วนพนักงานทำความสะอาดบอกว่าฉันแพ้ลิลลี่หนักมาก ฉันเข้าร้านไม่ได้หรอกนะ ใครกันที่โกหก พนักงานทำความสะอาดไง เธอมีต้นลิลลี่ปลูกอยู่ที่บ้าน แล้วมาบอกว่าแพ้ลิลลี่ได้ยังไงนะ มีใครบางคนใช้มนต์ดำสาปให้เศรษฐีที่ชื่อแฟรงค์กลายเป็นก้อนน้ำแข็ง ภรรยาของเขาโซฟีจึงรีบแจ้งตำรวจ พวกเขาต้องรีบหาทางยกเลิกคำสาปก่อนที่แฟรงค์จะละลาย ตำรวจเลือกสอบถามโซฟีก่อน เขาถามว่าเกิดอะไรขึ้น โซฟีตอบว่า ไม่รู้สิคะ เขาคุยโทรศัพท์อยู่ ตอนนั้นฉันอยู่ข้างบนก็เลยไม่ได้ยินอะไรมากนะตำรวจไปสำรวจพื้นที่เกิดเหตุและพบกระดาษโน้ตที่นั่น มีชุดตัวเลขแปลกๆอยู่บนกระดาษโน้ต ตำรวจก็เลยหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วโทรไปบอกที่สถานีว่า ฉันไขคดีได้แล้ว รู้ตัวคนสาปแฟรงค์แล้วล่ะ แล้วคุณล่ะ ถ้าคุณถอดรหัสโน้ตของแฟรงค์คุณก็จะได้เป็นคำว่าภรรยา ดังนั้นโซฟีนี่แหละคือแม่มดร้าย